ปากกล้าด่าเก่งอาจารย์เฉลิมชัยสวัสดีครับ ผมฟังคลิปของท่านแล้วเกิดแรงบันดาลใจอย่างยิ่ง ท่านอยากรวบรวมคนและถามคนว่าไอ้คนดีมันไปอยู่ไหนมันทำอะไรกันหมด
มึงคิดดูเศรษฐีคนรวยทั้งหมดคนที่เก่งทั้งหมดในประเทศถ้าแม่งคิดอย่างกูกูถามมึงว่าประเทศนี้มึงไม่ต้องง้อรัฐบาล
ท่านทำวัดร่องขุ่นเนี่ยด้วยมูลค่าเป็นร้อยร้อยล้านท่านทำได้ท่านบำรุงพระพุทธศาสนาดีมากๆแต่ท่านก็ช่วยแค่วัดเดียวท่านทำวัดนี้เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทุกวันนี้มีคนโกงชาติโกงเมืองปากยางใจยางอยากให้ท่านรวบรวมคนผมอ่ะผมผมอ่ะกระจอกผมทำไม่ได้หรอกแต่ผมคิดว่าท่านทำได้ ท่านทำชาติให้ดีประชาธิปไตยให้เต็มใบนะรวบรวมคน เมื่อชาติดีแล้วท่านจะช่วยพระพุทธศาสนาหรือวัดได้ทั่วประเทศ เมื่อชาติศาสนาดีแล้ว พระมหากษัตริย์ก็ไม่มีปัญหาผมคิดได้ไงแต่ผมทำไม่ได้ไงผมมันกระจอกอยากให้คลิปนี้ไปถึงท่านท่านรู้แล้วท่านยังนิ่งท่านก็กระจอก ขอโทษนะคะท่านนะที่พูดตรงๆท่านก็ชอบคนพูดตรงๆ ใครชอบเมมมาเมมมา รู้เบอร์โทรท่านก็เมมมาผมอยากคุยแล้วผมก็จะโทรไป คิดว่าผมพูดไม่ดี ด่าได้ นะผมรับคำด่า ผมด่ารัฐบาลบอกผมเป็นสามกีบ ผมด่าพวกสามกีบบอกผมเป็นสลิม ก็บ้านเมืองไทยมันเป็นอย่างนี้คนไทยมันเป็นอย่างนี้ คือเอาแต่ด่านะไม่คิดที่จะทำอะไรเพื่อชาติบ้านเมือง สวัสดีครับอาจารย์ แล้วเจอกัน
เมื่อมึงเกิดมาในแผ่นดินนี้มึงจะคืนอะไรให้แก่แผ่นดินมึงบ้างไอ้ชิบหายมึงเป็นคนของแผ่นดินนี้เมื่อมึงเก่งแล้วมึงรวยมึงหาเงินได้มากมายทำไมมึงไม่คิดคืนให้แก่บ้านเมืองวะ ไอ้สัตว์ทำไมมึงจะเอาเงินหาพ่อมึงไปทำไมเยอะแยะมึงเอาไปทำพ่อมึงเหรอมึงไว้ธนาคารแล้วสุดท้ายก็ให้ลูกมึงให้หลานมึงเผาผลาญกันไปอย่างนั้นเหรออยากเป็นตัวอย่างของคน ดีที่แม่ง เกิดมาแล้วรู้ว่าตัวเองเก่งแล้วคิดไว้เลยว่ากูจะคืนทุกอย่างให้แก่แผ่นดินของกูกูเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์ให้แก่แผ่นดินของกูกูเกิดมาเพื่อประเทศของกู